ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อน ผมก็จะทำตามคำถามนี้นะ จับดิพโพโดคัสยังไง ผมจับไม่เป็น โอเค เดี๋ยวผมก็จับให้นะ
Wow.
ก็จะใช้เป็น kibble น้ำเงินนะเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่มีก็ใช้เป็นเบอร์รี่นะ แต่ถ้าเบอร์รี่เนี่ยอาจจะนานหน่อย
หืม
มันกินเยอะ มันกินเยอะนะ ก็ตามเลเวล ผมก็จะหาเลเวลที่มันเยอะหน่อย อืม ก็จะจับให้ดูนะ ก็ไม่เยอะมาก จะหาที่มันเยอะที่สุดแล้วกัน อยู่บริเวณบ้านนี่แหละ อืม ผมเห็นอยู่
オッケー。
เจอน้องได้ทั่วเลยนะเพื่อนนะ ส่วนมากนะที่ผมเจอก็ในป่าเรดวูดอะเยอะ มีเล็บยาวเว้ย แปดสิบ โอ้ อันนี้ได้นะ เดี๋ยวหาแถวนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อแบบมีตัวที่เวลเยอะกว่านี้นะ คือเจ้าตัวเนี้ย ไม่มี damage อะไรหรอก อืม มีดีแค่งัดอย่างเดียว คือมันรำคาญมากเพื่อนในการงัด โห ร้อยสิบห้านะ
Wow.
โอเคเลย อืม ก็ระวังให้ดีนะ ไอตัวขโมยของเนี่ย มันชอบขโมยของเรานะ ยังดีนะ kibble ยังอยู่
หืม
มันชอบขโมย kibble ผมไปนะ คือผมไม่ชอบเลย โคตรเกลียดเลย โอเค ก็ใส่ชุดพรางมาก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ พยายามอยู่ด้านหลังน้องนะ
オッケー。
มันชอบงัด ก็คือไม่มีผลอะไรหรอก เออ ถึงจะ ถึงมันจะรู้สึกตัวว่าเราเข้าใกล้มัน เราก็เทมันได้อยู่ดีนะ แต่มันน่ารำคาญนะ ตอนที่มันงัดเรานะ อืม ก็ลาก kibble หรือเบอร์รี่อ่ะ มาในช่องท้ายนะ ก็ช่องด้านล่างอ่ะ เออ ขวาสุดนะ
Yes!
โอเค ก็วิธีในการจับนะเพื่อน เข้าไปใกล้ๆ ก็แนะนำนะ เข้าด้านหลังเพื่อน นี่มันจะขึ้นฟีดนะ เราก็กดไป ก็รอหน่อยนะเพื่อนนะ อาจจะนานหน่อย
オッケー。
แต่ผมอะตั้งค่าความหิวมาเยอะอยู่เหมือนกัน
Wow.
ก็ตามตูดน้องไป ถ้าเข้าข้างหน้านะเพื่อน น้องก็จะงัดเราแบบรัวๆเลย คือรำคาญมากนะ มันงัดไกลนะ มันน่ารำคาญ เข้าด้านหลังดีกว่านะ นานนะนี่ มันกินเบอร์รี่เรื่อยเลยนะนี่ ตามพุ่มไม้หรือเปล่าวะ มันถึงไม่หิวสักที
หืม
โอเค นี่ก็ไม่เกี่ยวนะเพื่อน คือผมอาจจะตั้งค่าความหิวมาน้อยเกินไป
オッケー。
น้องเลยไม่ค่อยหิวนะ เวลมันเยอะด้วย อืม ร้อยสิบห้านะ คือไอ้พวกสัตว์ใหญ่พวกเนี้ย หายากมากเพื่อนที่มันจะเวลเยอะๆนะ เจอเวลร้อยสิบห้านี่ก็ถือว่าโชคดี โอเค นี่มันเห็นเราแล้ว โอ้ย เข้าด้านข้างก็ไม่ได้นะ แต่ก็ tame ได้ปกตินะ มันไม่เหมือนพวกสัตว์อย่างอื่นนะ ที่ใช้ tame ต้องแบบย่องเท่านั้นนะ
オッケー。
ไอ้ตัวนี้คือเรา tame ได้ตลอดนะ ถึงมันจะตื่นก็ tame ได้ ถ้ามันหิวเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง ไม่ต้องกลัวเพื่อน
Yes!
ถ้าจะ tame ตอนที่มันรู้สึกตัวใช่ไหม เพื่อนก็ต้องมุดไปมุดมานะ ระหว่างขามันเนี่ย คือมันจะตีวงช้าไง เห็นปะ มันจะเลี้ยวช้า เราก็มุดไปมุดมา จนกว่ามันจะหิวนะ ถ้าอยากให้มันสงบเพื่อนก็ต้องไปไกลๆ
オッケー。
ให้มันสงบก่อนแล้วค่อยมาก็ได้ แต่เจ้าตัวนี้เทมง่ายเพื่อน คือตื่นตัวแค่ไหน มันก็แดกอยู่ดี เออ อันนี้คือข้อดี
Wow.
แต่ประโยชน์นี่ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เออ แต่ก็จับไป เอาไปงัดเล่นนะ โอเค อีกทีหนึ่งน่าจะตื่น ทีเดียว ก็เห็นง่ายเหมือนกันนะเนี่ย แค่อยู่ข้างๆมันก็เห็นแล้ว เออ แล้วดูมันงัดดิ ไกลนะ ถ้ามุดตามหลังเนี่ยมันไม่เห็นหรอก เออ คือเราเดินตามหลังอะแบบ นั่งแบบยองๆใช่ไหม แล้วก็เดินตามหลังมัน ก็ได้ อันนี้ผมดันไปเข้าข้างไง ข้างลำตัวมัน ก็เลยตื่นตัว ถ้าใช้เบอร์รี่นะ บอกเลยนานนะเพื่อนนะ ถ้าจับระดับเวลร้อย
หืม
ผมก็แนะนำเป็น kibble อืม kibble เนี่ยดีสุดแหละ ในการ tame ขนาด kibble ยังขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใช้เป็นเบอร์รี่ ก็น่าจะขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อะ
ถ้าให้ผมเดานะ เออ มันคงไม่ถึงสิบอ่ะ เพราะว่า kibble ก็ขึ้นหลักสิบนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าขึ้นน้อยอยู่เหมือนกัน แต่คือ kibble เนี่ย น้องชอบที่สุดแล้ว ถ้าเบอร์รี่ก็คงแบตมือถือหมดก่อนเพื่อนกว่าจะได้นะ อืม ตั้งค่าความหิวมาถามว่าช่วยได้ไหม มันก็ช่วยได้นะ
Yes!
ถ้าเพื่อนไม่ซีเรียสเรื่องเลเวล เออ ตั้งให้มันหิวเนี่ยมันก็จะกินจุใช่ไหมมันก็จะกินไว หลายครั้งกินถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น ก็จะทำให้ตื่นไว
Wow.
แต่เปอร์เซ็นต์เลเวลอ่ะมันจะลดลงนะ ลดลงลดลงลดลงเพราะว่ามันกินบ่อย ถ้าใช้ควบคู่กับ kibble อ่ะได้อยู่นะเออ ตั้งค่าให้หิวไวอ่ะ ถ้าคู่กับ kibble อ่ะ ได้อยู่ ยิ่งกินน้อยครั้งเลเวลก็จะสูงนะถ้าเพื่อนไม่ซีเรียสก็ ให้เป็นเบอร์รี่ไปแค่นั้นเอง
オッケー。
แต่ผมซีเรียสเรื่องเลเวลไง
หืม
ต้องการให้มันเยอะ โอเคก็เลเวลสามสิบสองนะสำหรับอ่าน ครับได้ในโตสมิธอาจจะใช้แบบทรัพยากรเยอะหน่อย
Wow.
โอ้โหใช้เหล็กเยอะมาก ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ ก็ตามความชอบของเพื่อนนะ ส่วนมากนะผมจะเอาไปฟาร์มพวก ดอกไม้ rare flower แล้วก็เห็ดนะ เออ พวกดอกไม้พวกเห็ดน้องก็ถือว่าฟาร์มได้ดี พวกแท้อย่างเงี้ยก็ฟาร์มได้เบอร์รี่ฟาร์มได้เนี่ยก็ ไม่ดีเท่าเล็บยาวอืม ไม่ดีเท่าเมกาทีเลียมนะ
หืม
โอเค เมกาทีเลียมก็จะฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะกว่า ไอ้เจ้าเล็บยาวก็จะฟาร์มพวกอืมดอกไม้ rare flower ดอกไม้สีฟ้าได้เยอะกว่า
Wow.
แต่เจ้าตัวนี้ก็ถือว่า น้ำหนักมันเก็บได้เยอะไง แล้วก็สามารถฟาร์มพวกของหนักๆก็ได้อยู่
オッケー。
ก็ประมาณนี้ นี่เป็นไงคอยาวล้นกล้องเลยนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูความสามารถน้องนะไป สำหรับการต่อสู้ของน้องนะเพื่อน damage นี่คือศูนย์ คือไม่สามารถต่อสู้อะไรได้เลยนะ ได้แต่งัดอย่างเดียวนะงัดก็ไม่มี damage นะเพื่อนก็คือให้กระเด็นไปแค่นั้นแหละอืมตามที่เราโดนนะ เนี่ยมันก็งัดแบบนี้นะ นี่ ก็ถือว่างัดไกลนะเพื่อนนะ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ เออ ได้แค่งัดนะสู้ไม่ได้ นี่นะ ตามปะวะ ตามเว้ยให้คาชาเราจัดการแล้วกัน ผมปล่อยคาชาฟาร์มไว้ไง ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหมันเล่นแต่ผมวะ สงสัยมันเดือดนะผมไปงัดมันนะ เรียบร้อย มาประโยชน์ ที่แท้จริง น้องก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ แล้วก็แทสได้นะ เออ ถ้าเป็นพุ่มไม้ก็จะได้เป็นเบอร์รี่
Wow.
ถ้าเป็นต้นไม้ก็จะได้เป็นพวกแทสนะ
Yes!
คือพวกท่อนไม้เนี่ยไม่ค่อยได้หรอก จะได้เป็นแทสซะมากกว่านะ เนี่ยได้แทสเยอะมาก นี่มันจะหนักไปเป็นแทสนะ เบอร์รี่ก็ไม่เท่าไหร่ เบอร์รี่ก็ใช้เมกาทิเลียมได้
オッケー。
น้องจะเน้นไปทางแทสซะเยอะนะ อืม ก็ถือว่าฟาร์มแทสได้เยอะเหมือนกัน สำหรับประโยชน์ที่ผมใช้น้องนะ
หืม
ผมก็จะเอาน้องมาที่บึงนี้ นี่มันจะเป็นบึงนะ บ้านเกิดของไอ้ยุงผมเนี่ย เออ คือมันจะเป็นบึงที่ไอ้พวกยุง แล้วก็งูกบเนี่ยอยู่ เพื่อนก็ระวังให้ดี
オッケー。
เพื่อนก็สังเกตต้นไม้แบบนี้นะ ที่มันเป็นพุ่มไม้แบบเนี้ย ในนี้มันจะมีดอกไม้ rare flower อยู่ เราก็เอาเจ้าคอยาวงัดไปเลย คือที่ผมชอบเอาน้องมาเนี่ย เพราะว่าน้องเนี่ยรับน้ำหนักได้เยอะมาก
Wow.
คือเล็บยาวเนี่ย ฟาร์มแป๊บเดียวเต็ม แล้วก็หนักนะ คือผมไม่ชอบ ผมเลยเอาเจ้าตัวนี้มา อีกอย่างอ่ะน้องเคลื่อนที่ไวมาก
Oh yeah.
แล้วก็ฟาร์มเป็นจุดใหญ่ๆนะ แบบงัดทีนึงคือยกพุ่มอ่ะ เดี๋ยวผมงัดให้ดู พึบ อ่ะไม่โดนไม่โดน พึบ เห็นไหม ก็ได้ทียกพุ่มอ่ะ นี่ก็จะได้ดอกไม้มา โอเค วิธีการฟาร์มเห็ดนะ เพื่อนเห็นต้นไม้ในบึงไหม ในเนี้ยมันจะมีเห็ดนะ ไอเห็ดสีส้มเนี่ยที่เราต้องการเนี่ย
オッケー。
มันก็จะอยู่ในต้นไม้นี้ ก็ข้อดีของน้องนะ น้องก็จะได้เป็นแทส ซึ่งแทสเนี่ยจะไม่มีน้ำหนัก น้ำหนักจะเบามากเพื่อน
Wow.
ถ้าเอาเล็บยาวมา เล็บยาวมันจะหนักไปทางไม้นะ ก็จะทำให้หนักนะ ฟาร์มไม่สะดวก อืม คือตัวเนี้ย ดี ดีที่น้ำหนักเยอะ แล้วก็มันเป็นสัตว์เฉพาะทางไง ฟาร์มของพวกนี้อยู่แล้ว
オッケー。
อืม ก็ประมาณนี้เพื่อน โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน จะปิดคลิปนะ หมด โอเคเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วย ผมก็จะมีคลิปแนวนี้ออกมาเรื่อยๆ ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามไว้ ไว้เจอกัน